บ่ต้องกลัวบ่ต้องกลัวบ่ต้องกลัว
ใต้ดินก็มีบนดิน
ปลอดสารพิษ
บ่ต้อง บ่ต้องกลัวสารพิษเนาะ
บนกลางก็มี สารพิษนี่เราต้องไปถาม
ต้องทาน
ไม่มีสารพิษไม่มียาฆ่าหญ้า
หรือจะทำเอง
อ๋อ
ไหนขอชิมหน่อยสิ หวานธรรมชาติ
มาเพิ่มแม่สงเทมทองแท้น่ะจะหมดแล้วนี่ วันนี้ก็กินนะนี่
มันต้นมันแดงน้อยเลยครับ
เดี๋ยวนครปฐมก็เรียบพันเลย
มัน แม่ขาว
ต้องดี
ที่ทำครับเปลือก
โอ้ย ไม่เดียว
ได้รู้
ไม่ เดี๋ยว
เจ๊ไทยจะหมดแล้วน่ะ
แป๊บเผ็ด
เป็นร้อย
อืม เดี๋ยวมันลำ
เป็นเค้กอะไรจ๊ะ
เราบาทมันก็ได้ถึงเครื่องแดง
มันเห็ดเห็ดหอม
เห็ด เห็ดหอม
เนี่ยชิมเลยค่ะอร่อยค่ะ
เราบาทก็ถึงเครื่องแดง
อืม หอมไปค่ะ
เอาไปตกแต่ง
อืม ทานค่ะ เขาเรียกว่าแก้ว กินก็อร่อย
หวาน วันนั้นค่อยไปซื้อมะพร้าวมากินสามลูกเข้าบ้าน
ครับกินได้ครับ
เลย แฟนเราข้ามบัก
น่าน่าจะเหมาะกับตลาดเช้าป่ะครับ
นะคะ
ว่าเช้า
ใช่ มีปลาท่องโกกาแฟแล้วเราเนี่ยหวาน
เอาไม่แตงกวน
ตลาดนัดนี่
โอ้เยอะ
ก็มีตลาดนัดวันศุกร์ค่ะ ของราคาทับตังค่ะ
ได้
ตลาดนัดวันเสาร์
ป้ายเปิดเรา
ค่ะตลาดนัดวันเสาร์
ลอง
ลองดูแล้วเอา ตอนเช้าอ่ะ อ๋อมันมีตอนค่ำเออมันมีตอนตอนเย็น
ตอนเย็นพวกมาห้ากิน เอา
ส่วนมากอยู่ในหุบเขาใช่ไหมอาจารย์
อ๋อ
ส่วนมากอยู่บนเขา
ถ้าจะมีใบพัดของคุณ อะไรคะ อืม
เข้าเครือข่ายแล้วต้องสองหมื่น เอาทั้งตำบลสองหมื่น เออ เอาเอาทุกผู้ใหญ่บ้านเลยนะผู้ใหญ่บ้านละห้าคน
เนี่ยค่ะอร่อยอันนี้อันนี้เป็นมะละกออร่อยค่ะ
เอาเลยอาจารย์
อร่อยค่ะซื้อมาจากไหน
พันคอ
อ๋ออ๋อ
ส้มโอนี่มันเจ็ด
หวาน
หวาน วันนั้นอีลุงมันกินเปรี้ยวแต่ เลยเอาไปลูกหนึ่ง
ส้มแล้วเหรอ ตัวนี้ส้มมันละส้ม
น้ำลาว
อืม ตลาดหมู่บ้านเนาะ ตลาดหมู่บ้าน ค่ะ
โอท็อปเนาะ
โอท็อปค่ะโอท็อป
เอาแล้วใส่กล่องไม่ช่างเลยครับเนี่ย อ๋อนึกว่ากะเอา
หนูไม่ได้เซียนแม่ค้าขนาดนั้น
<laughs>
อาชีพหลักของหนูเป็นครู
อันนี้ครูเลยครับ ครูปลดเกษียณละ
อ้าว ว่าไงรอ ว่าไง ฮัลโหล อืม มีอีกไหม
กาแฟครับกาแฟฟรีครับเอาไหมครับ
พอเส่งจ้ะพอเส่งค่ะพอเส่ง
กาแฟสุขภาพ
ว่า
แกเป็นคนจีนไงคะแกก็จะแบบออกแนวดุดัน
อืม เพราะอีนั่นมันอีอีอีนั่นมันอยู่กับคนเราตัวนั้นหนาวก็เลย
ชิมก่อนเจ้า แค่เห็ดหอมเจ้าลำเจ้า เห็ดหอมเจ้าชิมก่อนเจ้าชิมได้เจ้า
ก่อนก่อนก่อน
ชิมก่อน
มันก็เป็นแป้งนี่แหละ
แล้วก็กรอบ
เออ
ค่ะเล็กๆทำมาจากเห็ด
แป้งแป้งบางๆแล้วก็ มาแล้วนะ ปวดปวด
ที่จริงพี่เล็กก็เป็นคนใจดีนะคะ ถุงละสามบาท ครูงานครูดอย บาทสามบาท
คุณต้องลองให้บอกเจ้าบอกคุณด้านหน้า
ปัจจุบันแฟนเปิ้ลเกิดเกษียณแล้วนะแฟนผอเล็กอ่ะ เออแฟนพี่เล็กอ่ะ พอ
นี่เป็นเรา
วันนี้ไม่เห็นลูกค้ามาช่วยอ่ะ
บางทีวันอาทิตย์เข้ามาเรียน
สาวแกไม่มี
โอ้ย
แล้วแกก็ไม่มีเมีย
เขาก็บาลา ก็ต้องบอกขนมว่า
มีร้าน ที่เข้านะ
ที่สาม
สาว
ไร
นะไอ้คนที่เข้าที่คือ ละอ่อน
ฉันจะรู้กับเธอไหมเนี่ย
เออมีมี
อะไร คนละเมื่อกี้กุญแจรถหายตอนนี้
แต่ว่าเราเจ็ด
พี่หาย เอาไปวางไว้
ขายอะไร
เอา มา ย่าง ผัก ครับ
ใช่ ชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนึกว่า
ภาพที่นี้กับพระ
น้องเราจะจ้องนายไม่ใช่แบบจะมาเป็นพูดแบบว่าเอาไปได้เป็นมาเป็นพูดกับ
ขาย
เจ้าหมายว่าเป็นสีเป็นสี ตัวนะ ยาแก้ปวด ร่วมด้วยช่วยกัน
เอา เรียน
นะ
ลูกชายเขา
หนาว
เรียนหนังสืออยู่กับ
แค่นั้นเองเป็นไรไปนั่ง
เนาะได้สอนอยู่ค่ะแต่ว่า
สอนผู้ไม่รู้หนังสือไปนั่นเนาะ สอนทำงานที่เอ่อกรมการปกครองได้ ก้อยบัดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนตำแหน่งเป็นเอ่อสอบแกไปสอบเป็นพนักงานของรัฐอะค่ะเป็นครูตำบล จ้ะ อ่าแต่ก่อนมันบรรณารักษ์มันมันเงินเดือนมันนิ่งเนาะ ก็เลยแนะนำให้ไปสอบ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
มันก็เป็นพนักงานของรัฐอะ
หนึ่งสองสาม
มันเลยได้ไปอยู่เวียงแหงไงถ้ามันอยู่นี่มันก็
หนึ่งสอง
ตอนนั้นมันไม่ได้เป็น
ทดสอบ ก็สวัสดีครับ ท่านสมาชิกครับขออนุญาตใช้เสียง ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะครับ ด้วย มีท่านใดนะครับ มีคนที่มาล้างมือ ที่ใกล้ๆที่ดินนะครับมาล้างมือแล้วก็ ลืมกระเป๋า แขวนไว้นะครับถ้าหากท่านใดเป็นเจ้าของถ้าได้ยิน ก็มารับเอานะครับที่
กระเป๋าตังค์ไว้เงินสิบล้านเงินก็
หน้าตลาดสีเขียวนะครับมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับในกระเป๋ามีโทรศัพท์นะครับถ้าหากเจ้าของได้ยินหรือว่าเพื่อนฝูง
มันกระเป๋ามาล้างมือ
ทุกท่านที่ได้ยินก็ กรุณาบอก เพื่อนท่านหรือว่าบอกเจ้าของด้วยนะครับ ถ้า หากได้ยินถ้าอยู่ในบริเวณงานก็มารับเอาได้เลยนะครับ หน่วยหน่วยประชาสัมพันธ์ เพราะว่า หน่วยประชาสัมพันธ์กลางไม่มา
ครับ
วันนี้ก็เลยมา
มาจากตาก
ใช้เสียงตามสาย
นานนะก็บอก
ประกาศชั่วคราวให้รับทราบนะครับเพราะว่าวันนี้
ถามเลยครับ เออมา
เครื่องงานไม่มีนะครับก็เลยมาประกาศเสียงตามสาย
มาใช้สองพัน ขอค่าน้ำมันสองพันไม่มี
ขอให้มา นะครับถ้าเดินทางก็มารับเอานะครับ โทรศัพท์ของท่านหนึ่งเครื่อง ที่ลืมไว้นะครับมาที่ตลาดสีเขียวก็ได้นะครับ ก็ มาเลยนะครับถ้าหากท่านใดรู้จักเจ้าของ
เอาเสื้อมันง่ายไอ้ตุ้ม
หรือว่ามาด้วยกัน
ใจ มันเอาเบอร์โทรให้เบิร์ดเลยมาได้ยัง
หรือว่าท่านอาจจะ เป็น
เออ
กลับไปแล้วถ้าเพื่อนฝูงอยู่ในงานถ้าถ้าได้ยินก็
คนมีเงินตายหา
ช่วยบอกให้เขามารับเอาเจ้าของเขามารับเอาที่ตลาดสีเขียวนะครับตั้งแต่วันนี้วันนี้วันพรุ่งนี้ถึงวันที่สิบสี่
เอาเงินแหละใช้ไปตาม เมียน้อยมัน
นะครับ ถ้าหากท่านไม่มารับเอาก็จะไปฝากไว้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
วัดครับ ก็วัดมาแม่ครอบมาหา
ได้ไป
ไป แล้วหมดแล้วก็ไว้ ตาค่อย ไปแล้ว แกไป ขายดีไหมครับจะหมดแล้วนะ
เจ้า
ถ้าผมไม่มาไม่หมดเนี่ยนะผมมาเลยหมดเลยเนี่ย
ครับ
กินมะนาว ดอกหอมพัดจะทำอร่อย ดอก ดอกกุหลาบดอกเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ
ดอกแดงมีไหม เอาเอาสีแดงสามดอกมีไหม
สีแดงหนูมาให้เหลือดอกเดียวตรงนี้
เออเอามาสามดอก
ได้ค่ะ
จะไปซื้อฝากเขา
กินกิ๊กเลยนะ
ซื้อบนดอยไปที่เขาจะได้มีกำลังใจว่าเราเอาไปฝากที่ถูก
ซื้อวันนี้ดู วันนี้สิบสี่ซื้อวันห้าสิบ
<laughs>
ก็เกิด
เออหอยมันขึ้นรถอ่ะเนี่ย เออ ไอ้หมดเนี่ยไม่ถอยซื้ออ่ะ
โอ้ยจะได้เอาสิบล้อมาใส่กลับ
โอ้ยมีแต่ผักแต่จริงๆเลย
โอ้ยได้เป็นติดเลย
เออได้เป็นสองปี เดี๋ยวไปดูผักอีกค่ะ
ไปเลย
อร่อย
มาที่นี่มันถูกแล้ว
โอ้โหเออ
นะ บ้านเรามาได้เลยราคา
ค่ะมาได้เลยค่ะมาได้ราคานี้ ก็
ผมจะซื้อดอกกุหลาบลงไปเลยเนาะ เจ้าไปซื้อเมียเจ้า
เมียค่อย ผมชอบชอบเดิน
บอก
ชอบเข้าเข้า
ไปมาให้เราเมียเมียเดี๋ยวเมียหาได้ไปเลย เอาความรักเนาะ
จำมาได้ อ้าวแล้วเจ้าไข่ปลาไม่ได้หนัง
ดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์มอบให้เธอ ดอกสามดอก ชอบจะชอบก็บอกมา น้องจ๋าคนดี
ไปล้างโต๊ะให้แกหรือยัง คุยกันเรื่องโต๊ะให้แกหรือยัง ไปคุยให้แกได้จีดีใจหน่อยเออคุยไปว่าโต๊ะเป็นยังไง ไม่ก็คงคิดว่าแบบก็คงคิดว่าแบบ
ก็วันนี้ปีบะลงวันนี้ปีนอนนี่
ว่า หรือเปล่า เราใช้ไม่ได้เลือกไม่ได้เรา
เออ ปีทั้งคืนนั่นแหละแต่ว่า
แกอยู่
พี่พี่จะเอาขายบนเพลงเก็บเก็บ
แม่ริม นะ อยู่แม่ริมไม่ใช่คน
ไม่ไม่ไม่โอ้ยแกดูใจถ้าถ้าถ้าแกทำให้ขนาดนี้ก็ทำให้แก
นั่นเขาอยู่แม่ริม แกไปขาย โชคดี
หน้า มันก็ถามแต่ว่าให้เขาให้เขาใส่ราคาติดโต๊ะแล้วก็ถ่ายมามีโต๊ะมีแบบก็ถ่ายมาขาสินขาตรงขาอะไรเออหน้ากว้างกี่เมตรกี่นิ้วกี่เซนก็ว่าไป
อะไรได้ กาแฟไหมครับกาแฟฟรีนะครับดูแลสุขภาพครับ
แล้วก็ถ่ายมาแล้วก็ ใส่ราคาให้ให้ติดราคาเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราไปเรียกราคาให้เขาเขียนราคาติดติดติดตัวเลย เนี่ยค่ะ อ้าวต้องสั่งทำเหรอ
ดอกแดงมาได้กับชมพูก็ได้เนี่ยมีน้องเราก็ได้
เอาเหรอ อ้าวแล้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 วแกจะไปสั่งอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะ สั่งไม้เนี่ยสั่งมาเพื่อทำอะไร ให้เอาเข้ามาเป็นแผ่นแล้วมาทำอะไร
ได้ แต่ว่าต้องมีงบแบงค์นะ
ก็ดูที่สำเร็จให้แกไป
อาจารย์เข้าระบบเป็นหมดแล้วใช่ไหม ระบบ พี่พี่ได้เข้ายัง
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
รหัสตัวเองจำได้ไหม
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
อ่าเอาโทรศัพท์มีเน็ตแล้ว
ครับ
เออ
อ่ะ
เออ
มีคนต่อข้างล่างใช่ไหมล่ะ
ยายนั้น
พี่ วันนี้เขาลงมั้งเหรอ
แต่ข้าแนะนำมาทานได้ป่ะ
ครับ
พอซ้อมมาเอ้าวันนี้อย่าง
นั่นแหละมันก็ค่อยๆขยับ
ลูกสองหลานสี่ คนก็มีเหลนแล้วนะ หาไป
อาจารย์ไม่ได้ยืม
ให้
ใช่ไหมไม่ได้ยืม
ผู้ใหญ่ให้พออันไหน
เสร็จจากนานี่ลืม
เดี๋ยวผมขึ้นมาดูด้วย เอารถมอเตอร์ไซค์มา
มันใหญ่ ต่อหลัง
เดี๋ยวถ้าผมพี่โน่มาละมาเต้นง่าย มาเต้นนี่ขึ้นไป
ก็มีสูงน้อยน้อยมาหน่อย แล้วมันกับก้าแปดลูกอะหันเขียนที่ข้างข้างห้า
แต่นี่มีบัตรเติมเงิน มีรถเติมให้เติมมาก็ประหยัด น้องดอกกุหลาบไปเถอะ
แต่แต่วันพุธ
ก็ดอกแดง
แต่วันพุธวันพุธ
ราคาให้แกก็ เวลาถ้าเกิดแกได้ย้ายไปนู่นแกได้ไม่รู้เรื่องคนข้องหมองใจกันไม่อยู่ให้แกแก้ตัวร้องไห้
มาบนจ้ะ
นี่ไปแก
มาบนนี่ก็จะจ้ะ
แกมันแบบร้องร้องไห้
เออ
แกอยากไป
สามก็สามก็ได้
คงไม่ให้อีนั่นหรอก
ใหญ่แล้วก็เอา
ให้ใครให้
ราคาเท่าเดิมเท่าเดิมนะราคา
ซื้อของ
แต่ว่าถ้ามันมันขึ้นลง
ไปนะ
ตรงไหน
อ้าวขอบคุณครับ แถมด้วยเหรอ
ครับสามดอกห้า
สามดอกห้าสิบค่ะ
แถมกี่ดอก
สาวครับ